ขอเวลาสักครู่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
การต่อสู้เพื่อชนะโอเคอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์อะไรครับ
บอกแล้วเขียวจะตอบแล้วนะ
ตบไม่ได้ตบไม่ได้ ไอ้ โอ้ย เย้ เย้
คุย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  เจ็บจังเลย
ดูหัวนี่นะแฉะเลย
เจ็บ ฉันจะฆ่าเธอเลย
เฮ้ย
เอาเล่นเหมือนเดิมดิ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง รอดหมดเลยจ้ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 อุ้ยเกือบ
เจ๋งมากเลยนะครับน้องๆ
อะไรกันทุกคน
เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะบ้า บ้าเหมือนขนม ไม่ใช่แหวนตูดแม่ด้วย ล้อเล่น
ทะลึ่งแงะทะลึ่งแงะทะลึ่งแงะ ตัวอะไรกัน เธอเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วแหละเธอเงี้ยวเนี่ย เธอเริ่มเหนื่อยแล้วแหละดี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 เดี๋ยวโดนขวดน้ำ
น้ำชาไทย
เอาไม่โดน งั้นอบงั้นอบต้องหนีให้ได้โอเคไหม
ต้องมี ต้องมีหนึ่งสองด้วยดิ
หนึ่งสอง
ไม่ต้องปูขึ้นดิ เหมือนเดิมมันยาก ผู้หญิง
หัวเถิก
พี่จะกำมันแมน
ก็มันแมนเลย
กำมันแมน
เป่าพัดลมเปล่า หนึ่งสองสาม สองทบเลยครับ ไม่คุยกับท่านผู้ชมหน่อยเหรอ
อืม ก็ดูเจ๋งเหมือนกันนะ <laughs> เจ๋งเหมือนกันมากเลยนะครับ กับการข้างล่าง
ทัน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  โอ้ย
อะไรเนี่ย ไม่ อะไร ใครส่งอะไรมาดี อะไรใครเนี่ย
ไปไม่ต้องยุ่งใครก็ไม่รู้โทรศัพท์
เออ
เออ
คนบ้า จับผิดมัน เมื่อกี้คนบ้าจะแม่
อะไร
จะคุยจะให้เราคุยกับผู้ชมไหม
เอาดีคุยเลย
เออ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เจ๋งมากเลยนะครับเมื่อกี้เด็กบ้าคำชอบทำลายชีวิตเรา ต่อยนะต่อยต่อย
อะไรอีกอะ พอแล้วเลิกเล่นได้แล้วป่ะงี่เง่าอ่ะเล่นแล้วก็งี่เง่าเหนื่อยแล้วใช่ไหม ไปดูการ์ตูนไป
ไม่ เราต้องออกคลิป
ฮะ
ออกคลิป เฮ้ย ตอนนี้จะอาจจะสู้จะไม่ไหว
ใครสู้ใครไม่ไหวเธอนั่นแหละไม่ไหวแล้ว
บิ๊กซี แปด อันนึง เมื่อกี้เกิดการละหมาดนะครับ
เกิดการเลยนะ
เกิดการละหมาด
ละหมาดไม่ใช่ละ
จากละหมาดกลายเป็นละหมาดแล้ว ละหมาดละกู ไม่ทำสูงเกินเลยจับโอบไม่ได้ไง
ได้
อยากให้มันถึงตัวโอบ
โอ้ยจะทำยังไงล่ะอะไรก็ไม่ได้
มันต้องคุมโอบไม่ใช่มาชนโอบ นี่แหละเรียกว่าแบบเนี้ย แบบเนี้ย เอ้า เปิดเอง เจ๋งมากเลยนะครับน้อง ไม่สนใจ ทำไมคุยลูกน้องกันจะติด เมื่อกี้เจ๋งมากเลยครับ เจ๋งที่สุดที่ผมจะเคยทำมันได้เลยมันเจ๋งมากอ่ะ แกแก แกแก Hey, we go! Ready go! ฉันมองเห็นแสงไฟ อ่า นับหนึ่งสองด้วย
หนึ่งสอง โอ้ รอดไปได้ไงเนี่ย ไปเป่าพัดลมกันปะเหงื่อซกเลยไปเป่าพัดลมกันปะ
บิ๊กซี ได้ ไม่เพิ่ง โอเคครับก็มาต่อนะครับ ก็โอเคนะครับ เออ
อะไรอ่ะ
มา มาต่อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสะดุดตูด นับด้วย
หนึ่งสอง
อบรู้ตอนนี้ไม่ต้องจับอบได้อบจะอบจะวิ่งแบบนี้
หนึ่งสอง
นะ วิ่ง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 แล้วก็อาจจะไม่ ผมมอบเหมือนทหารเลย
หนึ่งสอง
โอ้ย
เป็นสาวน้อยผมยาว
แถมมาแถมแดง
ผมม่วง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ในทาง แล้วคำว่าบอกว่าให้เธอไปผัดผ้า เด็กๆเลี้ยงแกะ ฉันเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
พอยังพักก่อน
ยัง
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
อีกรอบเดียวเอง
หนึ่งสองสามแล้วก็พักดูคลิปไง
เดี๋ยวมา รอบสุดท้าย
หนึ่งสองสาม โอ้โหไม่
ว้าว
รอดอ่ะรอดหมดเลยอะ
โอเคสำหรับใครที่อยากดูคลิปของผมก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วย ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย